ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับคำว่าคำสั่ง Open แล้วก็การทำงานเกี่ยวกับ Layer นะครับ การทำงานเกี่ยวกับ Layer นั้นมีความสำคัญมากใน Photoshop นะครับ ก็คือเป็นการเรียงลำดับ รูปภาพต่างๆนะครับ ว่าจะอยู่ชั้นไหนยังไงนะครับ เป็นการทำให้เราสามารถจัดวางองค์ประกอบภาพได้อย่างอิสระจากกันนะครับ ส่วน Open นั้นแตกต่างจาก New ก็คือ Open ก็คือเป็นการใช้คำสั่งในการเปิดงานเก่าขึ้นมานะครับ เราไปที่ไฟล์ Open นี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีงานเก่าเราเซฟเอาไว้ เราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้จาก Open ตรงนี้ และ Open อีกคำสั่งหนึ่งก็คือเป็นการเปิดรูปภาพ เข้ามานะครับ เป็นทั้งหมด 2 อย่างนะครับ เราไปตรงคำว่า Open นะครับ แล้วเราไปเลือกรูปภาพใหม่เข้ามา ในที่นี้เราจะทำแบนเนอร์นะครับ ตามที่เราได้ เคยสั่งงานกันไว้นะครับ ครูก็ไปเปิดที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานเอาไว้ นะครับ ในนี้เราไปตรงสอนนิสิตแล้วก็นะครับ เราก็เปิดงานขึ้นมา รูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะอยู่ในนี้ วิธีการเลือกนะครับ เราก็ไปคลิกเลือกรูปที่จะเอามาทำเป็น พื้นก่อนนะครับ สมมุติก็เอาพื้นอันนี้ ครับเปิด Open ขึ้นมานะครับ รูปที่ได้จะมาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันมีเพิ่มขึ้น 2 อันละ อันแรกคือตัวพื้นงานเรา อันที่ 2 คือเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับในการเคลื่อนย้ายรูปที่เราเปิดเข้ามาเนี่ยเข้าไปเป็นพื้นหลัง เรากดเครื่องมือที่ชื่อว่า Move to ตัวนี้นะครับ ลูกศร นะครับ นะครับ แล้วเราก็จับเยื้องนิดนึงจะได้เห็นนะครับ แล้วจับคลิกซ้ายค้าง ลากมันลงไปแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเมาส์จะมีเครื่องหมายบวกอยู่แล้วปล่อยนะครับ ภาพที่ได้จะลงมาปรากฏในพื้นที่ตรงนี้นะครับ รูปนี้เราก็ไม่ใช้แล้วเราปิดเลย สังเกตว่าพอลงมาเสร็จปุ๊บ มันมีเพิ่มมา1 layer ด้านนี้ นะครับ ตอนนี้มี2 layer นะครับ layer 1ข้างล่างคือพื้นหลัง layer 2นะครับ คือรูปภาพตรงนี้ เราสามารถขยับเขยื้อนได้ จากนั้นเราสามารถจัดวางได้นะครับ รูปที่ลงมาอาจจะเล็กหรือใหญ่เกินไป วิธีการที่เราจะขยายหรือย่อนะครับ เราไปกด Ctrl และตัว T ที่คีย์บอร์ดนะครับ จะปรากฏเส้นกรอบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้คุณย่อนะครับให้ตามขนาด เวลาย่อกดชิปค้างไว้ด้วยเพื่อรักษาสัดส่วนนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าเราจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เพื่อพอใจแล้วเราก็กด Enter นะครับ อันนี้เราได้1 layer แล้วนะครับ ต่อไป layer เราจะเอามาอีก จะเพิ่มเติมอีกนะครับ เราก็ไปตรงคำว่าไฟล์ Open เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปเอารูปที่ 2 มานะครับ กด Open นี่นะครับ อันนี้เราจะเอาลงมายังไงนะครับเราก็ดึงนี่หล่นมาก่อนปึ๊บ นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมืออะไรครับ move to นะครับ ลากลงไปตึ๊บ อันนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับปิด คราวนี้เราจะขยายสัดส่วนทำยังไง นะครับเราก็ไป Ctrl T นะครับเราก็ย่อ ตามการเราต้องการแล้วเรากด Enter นะครับรูปที่2มาแล้วสังเกตว่ามี layer ทั้งหมด3ตัวแล้วนะครับซึ่ง layer ตรงนี้คุณสามารถเคลื่อนย้ายได้อิสระ นะครับมันจะไม่ ปนกันฉะนั้น เมื่อเราเป็น layer อิสระเราสามารถจัดการได้ทีละรูปเลยนะครับโดยรูปอื่นไม่มีผลกระทบ และ layer นี่มีความสามารถพิเศษคือสามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับโดยเราเอาเมาส์ไปคลิก ขวาซ้ายตรงนี้ค้างนะครับแล้วลากขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะสลับตำแหน่งกัน ฉะนั้นเราสามารถจัดวางแล้วก็สลับตำแหน่งหน้าหลังได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับ layer จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวบทต่อไปจะเกี่ยวกับการตัดภาพนะครับ
เดี๋ยวคุณต้องรอสินะ